สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 965 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้นะทรัมป์ก็รักษาคำพูดอยู่พอสมควรนะฮะได้มีคำสั่งอภัยโทษและปล่อยตัวนะผู้ก่อตั้ง Silk Road นะอย่างเป็นทางการแล้วถือว่ารักษาคำมั่นอยู่พอสมควร พักหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่าตั้งแต่แกได้รับตำแหน่งประธานาธิบดีมานะฮะแกก็จะพูดน้อยนะทำเยอะนะฮะเพราะว่าถ้าพูดมากเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะโดนยื่นถอดถอนได้ฉะนั้นเนี่ยแกเน้นทำเยอะๆเราจะเห็นการกระทำว่าแกก็ทำตามที่แกสัญญาไว้เยอะนะแต่อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะฮะที่หลายคนก็บอกว่าทำไมไม่ยกเลิกนะฮะกฎของ SEC นะ ที่เป็นกฎนะชื่อตัวย่อมันก็คือ SAB นะ121เนี่ยนะแล้วก็ยุติการดำเนินคดี XRP ทำไมไม่ทำสักทีต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยบางทีก็ไม่ต้องถึงมือทรัมป์อย่างที่ผมพูดไว้ในเมื่อวานนี้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะกรรมการ SEC เนี่ย ชาวคริปโตเนียนเนี่ยมันเป็นเสียงข้างมากไปแล้วนะเพราะว่าแกรี่ก็ดีเนี่ยแล้วกรรมการ SEC เนี่ยที่เป็น คนต่อต้านคริปโตเนี่ยออกไปแล้ว มันก็จะเหลือคนที่ไม่เห็นด้วยกับการเปิด ETF เนี่ยเหลืออยู่คนเดียวนะและเป็นคริปโตเนียน2คน ฉะนั้นเนี่ย2ต่อ1เนี่ยโอกาสที่เสียงข้างมากมันก็มีสูงนะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยเอานะประเด็นแรกมาพูดก็คือวาระการประชุมของ SEC ที่จะเกิดขึ้นในวันพฤหัสนี้นะซึ่งมันจะเป็นผลดีกันอยู่ประมาณ3เรื่องด้วยกันนะอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่ประธาน SEC นะรักษาการประธาน SEC คนปัจจุบันนี่นะฮะจะประชุมกันในวันพฤหัสเนี่ยกองทุนก็ได้มีการยื่นนะขอ ETF เหรียญมีมนะฮะก็คือเหรียญทรัมป์นะเหรียญ BONK นะแล้วก็ตัว DOGE ซึ่งเป็นมิติใหม่ฮะจริงๆเรื่อง DOGE เนี่ยนะฮะมีข่าวจากคุณอีลิกว่ามันจะมาตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่มันก็ช้าหน่อยนะฮะก็มาหลังจากประธาน SEC ไปแล้วนะฮะเพราะว่าถ้ายังไม่ไปนี่ก็กลัวจะถูกฟ้องนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ต้องเอาวินาทีสุดท้ายเลยคือให้ไปก่อนนะฮะให้มั่นใจว่าไปก่อนนะก็เลยมีการยื่นกันไปเมื่อวานนี้อ่ะเรามาดูกันนะฮะอันนี้เป็นระเบียบวาระการประชุมของ SEC นะฮะซึ่งมีหมายกำหนดการในวันพฤหัสนี้ก็คือคืน วันที่ 23 เข้าวันที่ 24 เช้านะก็ต้องรอดูว่าจะมีผลเป็นอย่างไรนะเรื่องแรกเลยเนี่ยที่มีการประชุมกันนะและเป็นการประชุมแบบปิดด้วยนะฮะ คือ1นะก็เป็นการยุติการดำเนินคดีนะ2ยุติกระบวนการบังคับทางปกครองนะฮะแล้วก็แก้ไขนะการฟ้องร้องดำเนินคดีต่างๆแล้วก็เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่3เรื่องปนกันอยู่ในนี้ก็คือ ที่มันจะเกี่ยวข้องนะอันนี้เป็นข่าวมาจาก สำนักข่าว Fox News นะ เรื่องแรกเลยก็คือการยุติการดำเนินคดีอันนี้ต้องไม่มีการยังไม่มีคำพิพากษานะไอ้กรณีของ Luna C เนี่ยนะฮะของ Terraform Lab เนี่ยในคดีแพ่งมันมีคำพิพากษาไปแล้วมันเป็นเรื่องชั้นบังคับคดีนะอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นประเด็น ของ XRP เนี่ยนะฮะศาลตัดสินแล้วแต่ยังอุทธรณ์กันในประเด็นเรื่องค่าปรับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาอาจจะ เขาเรียกว่ายอมกันนะฮะในชั้นอุทธรณ์ว่าก็ปรับกันเท่านั้นแหละก็จบไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นการยุติคดีได้ อีกประเด็นหนึ่งคดีของโดฮะยังอยู่ในชั้นการพิจารณาคดีนะยังไม่มีคำพิพากษาออกมานะฮะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าเขาจะยุติหรือไม่อีกประเด็นหนึ่งนะฮะเกี่ยวข้องกับข้อนะฮะบังคับนะการใช้กฎหมายอะไรพวกนี้นะฮะก็เสกเองสามารถยกเลิกนะฮะกฎนะที่ห้ามสถาบันการเงินเข้ามายุ่งอ่ะจริงๆไม่ได้ห้ามหรอกฮะมันเป็นการเพิ่มเงื่อนไขทำให้สถาบันการเงินเนี่ยขี้เกียจจะทำบัญชีนะซึ่งมันยุ่งยากมากนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยนะฮะเลือกที่จะนะฮะไม่สนับสนุนคริปโตประกอบกับนะฮะ มันมีเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาใช่ไหมฮะที่มีหนังสือเวียนห้ามธนาคารเข้าไปยุ่งนะฮะเลยก็ยิ่งยุ่งไม่ได้นะตอนนี้เนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารต่างๆเนี่ยขานรับแล้วว่าถ้าได้รับการอนุมัติตรงนี้เนี่ยเขาพร้อมที่จะเข้ามาดูแลหลัก ดูแลคริปโตให้กับนะฮะ ลูกค้านะนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยนะฮะเขาพร้อมตอนนี้เหลือเพียงแค่ผู้บังคับใช้กฎหมายก็คือ SEC นะแล้วก็เฟดนะอนุญาตนะนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอันนี้ก็เป็นวาระการประชุมฮะต้องรอดูนะฮะติดตามกันว่า มันจะเป็นยังไงเนาะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเรื่องแรกของเราอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นจำนวน ETF ที่รออนุมัติอยู่นะถ้าเกิดเราดูเนี่ยนะฮะ XRP กับ Solana เนี่ยเยอะมากเลยนะ ผมก็เลยมาเข้าใจนะว่าจริงๆเนี่ยเรามักจะพูดกันนะฮะว่า America First ใช่ไหมเหรียญต้องเกิดในอเมริกาจริงๆพูดกันมานานก่อนเลือกตั้งอีก ผมก็บอกไว้ว่าทรัมป์เนี่ยนะฮะ เขาบอกใบ้เอาไว้ตั้งแต่ก่อนนะที่จะเลือกตั้งแล้วว่าเขารับบริจาคเหรียญไหนบ้างซึ่งเหรียญนั้นเนี่ยมันก็จะมี Bitcoin Ethereum Solana XRP ใช่ไหมฮะแล้วก็ Doge กับ Shiba ประเด็นปัญหาคือเหรียญทรัมป์เนี่ยมันแทรกขึ้นมานะมันก็มีเหรียญมีมอยู่1เหรียญโผล่ขึ้นมานะ ถ้าเกิดเราดูเนี่ยนะฮะรู้สึกว่า Solana เนี่ยจะได้รับความสนใจอย่างมาก นะฮะแล้วก็ XRP ถ้าเกิดดูจำนวน Solana เนี่ยจะเยอะกว่านะแล้วก็ XRP นะ ติดกันนะฮะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะฮะระหว่าง Ethereum กับ Bitcoin เนี่ย คนอเมริกาเนี่ยนะซื้อ Bitcoin มากกว่า Ethereum นะมันก็อาจจะเป็นจากBitcoin มันเหมือนทองคำนะ Ethereum มันเหมือนหุ้นหรือเปล่านะเขาก็เลยไม่ค่อยสนใจแต่ที่มันมาเปรี้ยวเลยจริงๆเรื่องการขอ ETF เหรียญมีมเนี่ยนะมีข่าวจากคุณอีลิกเนี่ยตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วนะฮะว่า สิ้นปีต้นปีเนี่ยจะมีการขอ ETF คือ Doge นะปรากฏว่ามีการขอจริงฮะแล้วก็ขอนะหลังจากประธาน SEC ไปแล้วด้วยนะเกรงว่าจะถูกฟ้องก็มาขอที่หลังนะฮะ ก็มีเหรียญทรัมป์นะแล้วก็ X แล้วก็ตัว BONK นะฮะแล้วก็ Doge นะอันนี้ถือว่าเป็นมิติใหม่แต่ชิบะยังไม่มานะผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดมีคนกล้ายื่นนะหลังจากนี้ก็น่าจะยื่นเยอะขึ้นนะฮะและถ้าเกิดไอ้พวกนี้ผ่านนะ แล้วคุณอีลิกเนี่ยซึ่งเป็นนักข่าวบูมเบิร์กเนี่ยนะที่ติดตาม ETF เนี่ยเขาบอกว่าไอ้เหรียญ BONK เหรียญทรัมป์แล้วก็เหรียญ Doge เนี่ยมีโอกาสผ่านก่อนนะผ่านก่อนโซลาน่ากับ XRP ด้วยเพราะมันมีเงื่อนไขด้านกฎหมายที่ต่างกันนะเรามาดูอันนี้ก็เป็นไฟล์คำขอนะฮะ ETF Doge นะDoge ทรัมป์แล้วก็ BONK นะถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะฮะคุณอีลิกเนี่ยบอกว่าประเด็นการยื่นขอ Doge นะฮะทรัมป์ ETF เหล่านี้เนี่ยเป็นการยื่นนะตามพระราชบัญญัติ 40 นะอันนี้ก็เป็นศัพท์ทางกฎหมายนะในทางทฤษฎีถ้าเกิดได้รับการอนุมัตินะได้รับการอนุมัตินะก็อาจจะเข้าสู่นะฮะตลาดในเดือนเมษานะคือ75 วันหลังจากยื่นนะ แล้วก็จะสามารถเอาชนะ XRP Solana Litecoin ได้ด้วยนะฮะเพราะว่าพวกนี้จะต้องยื่นนะเอกสาร paper ตัวหนึ่งคือ 19B-4 ซึ่งใช้เวลานะ240 วันในการที่พิจารณาฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาการพิจารณา Doge กับทรัมป์เนี่ยจะเร็วกว่า ฉะนั้นไอ้2เหรียญนี้เนี่ยอาจจะพุ่งกันรอบนี้นะฮะโดยเฉพาะอีลอนเองก็ได้รับการแต่งตั้งนะแล้วก็โพสต์รูปเหรียญ Doge ขึ้นมาโปรโมทอยู่พอสมควรฉะนั้น ก็เป็นอีกมิติใหม่ ส่วนประเด็นเรื่องทรัมป์นะเหรียญทรัมป์เหรียญมีมเนี่ยมีนักข่าวไปถามนะ แล้วทรัมป์เนี่ยนะฮะเขาก็ตอบแบบเรียบๆเคียงๆถือว่าเป็นการตอบที่บอกเลยว่า เขาก็ต้องตอบแบบนี้แหละถ้าเกิดเขายอมรับตรงไปตรงมาเนี่ยว่าเขาอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็เกรงว่าจะเอาคำพูดเขาพวกนี้ไปยื่นถอดถอน ฉะนั้นเนี่ยคำพูดของทรัมป์เนี่ยต้องระมัดระวังอยู่พอสมควรนะฮะซึ่งเขามีประสบการณ์จากครั้งก่อน อย่าลืมนะว่าทำครั้งนี้เนี่ยเขาแตกต่างจากครั้งก่อนคือทำเยอะพูดน้อยนะเขาก็นักข่าวก็ถามบอกว่าเนี่ยนะ ไอเหรียญมีมนะทรัมป์ก็บอกว่าไม่รู้เลยนะคือฉันเนี่ยแค่เปิดตัวมันนะ ฉันได้ยินว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะแต่ยังไม่ได้ตรวจสอบเลยนะว่าเป็นไงเห็นไหมคือกำลังจะผลักตัวเองจากการเกี่ยวข้องนะฮะนักข่าวบอกทำเงินได้เยอะเลยนะเขาก็ถามว่าเท่าไหร่นะ ทำก็บอกเหมือนพูดในทำนองที่ว่าไม่รู้นะ ก็หลายคนก็ไปตีความว่า อาจจะ เป็นภรรยาเขาก็ได้นะก็ว่ากันไปนะอันนี้ก็พูดถึงว่าสามารถนะทำเงินได้หลายพันล้านดอลลาร์เลยนะฮะไม่กี่วันนะทรัมป์ก็บอกว่าเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นสำหรับคนพวกนี้นะก็คือจริงๆมันโตได้กว่านี้ไงนะฮะไอ้ที่คุณเห็นเนี่ยแค่เล็กน้อยเท่านั้นอันนี้จะอาจจะเป็นการกาวหรือการปั่น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะตัวทรัมป์เองเนี่ยพูดอย่างนี้เนี่ยมันก็ทำให้ราคาตกแล้วมันก็กลับขึ้นมาได้โดยแกเนี่ยไปรีทวิตภาพเดิมกลับมาแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นความกาวอยู่พอสมควรคือการพูดของทรัมป์เนี่ยทำให้ตกใช่ไหมฮะการรีทวิตกลับมาเนี่ยทำให้ขึ้นและใครรีล่ะนะไม่รู้ว่าลูกชายคนเล็กหรือภรรยารีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ อย่างที่เรารู้กันนะฮะว่าหนึ่งในชาวคริปโตเนียนก็มีท่านนี้นะซึ่ง แกเองเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นประธานนะอนุกรรมการฮะ ซึ่งมีหน้าที่ในการดูแลนะกฎระเบียบ นะอันนี้ก็เป็นภาษาภาคภาษาไทยนะ SEC ตั้งทีมพิเศษขึ้นมาพัฒนากฎคริปโตภายใต้การนำของนะคนนี้นะซึ่งเป็นคริปโตเนียนฮะคือตอนนี้เนี่ยนะฮะกรรมาธิการ ของ SEC เนี่ยมีอยู่3คนนะประธานนะคือคุณมาร์กเนี่ยเป็นประธาน SEC นะเขาก็ตั้งนะกรรมการคือเอาคนคริปโตเนียนเนี่ยมาเป็นอนุกรรมการอีกทีนะเพื่อดูแลตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะนี่ถือว่าเป็นมิติอย่างที่บอกฮะเรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องไปถึงมือทรัมป์นะเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาจะทำอะไรหรือออกคำสั่งฝ่ายบริหารอะไรเนี่ย ออกไปเนี่ยมันก็มีทั้งนะเสี่ยงถูกฟ้องนะโดยเฉพาะเนี่ยการไล่นะเจ้าหน้าที่ออกนะก็เสี่ยงจะถูกฟ้องอยู่เหมือนกันแต่ก็อย่างที่บอกฮะว่าทรัมป์เนี่ยเขาจะต้องออกคำสั่งตามที่เขาไปหาเสียงเอาไว้ เพราะว่าประชาชนเลือกเขามานะฮะ โดยให้ฉันทามตินะว่าเขาจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะแสดงว่าคนส่วนใหญ่ยอมรับมันก็จะมีคนมาประท้วงที่ไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องปกติฮะ อันนี้ก็เป็นภาพนะฮะผู้ก่อตั้ง Silk Road นะได้เดินออกจากเรือนจำแล้วได้รับอิสรภาพแล้วอันนี้ก็เป็นภาพนะ ต้องติดคุกตลอดชีวิตตอนนี้ก็ได้ออกมานะถือว่าทำตามคำสัญญา นะฮะถามว่าวันแรกไหมก็อาจจะเป็นวันแรกก็ได้นะ คือแกอาจจะเซ็นวันแรกแต่ก็ไม่ได้พูดไงเพราะว่าคำสั่งอย่าลืมนะว่ามีตั้ง220คำสั่งนะฮะเขาอาจจะเซ็นแล้วนะแต่ประกาศแล้วมีผลบังคับใช้แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยพาเขาออกอาจจะใช้ความล่าช้านิดหนึ่ง อีกอันนึงฮะอย่างที่บอกฮะ CEO Bank of America นะบอกว่าอุตสาหกรรมการเงินหรือธนาคารเนี่ยนะพร้อมที่จะชำระ เงินด้วยคริปโตหากหน่วยงานกำกับดูแลไฟเขียว ต้องบอกเลยนะฮะคนที่จะไฟเขียวตรงนี้คือเฟด นะฮะและก็ SEC นะคือ SEC เนี่ยอนุญาตให้ธนาคารเนี่ยนะฮะดูแลนะทรัพย์สินให้กับลูกค้าได้ แล้วก็ตัวเฟดเองอนุญาตให้นะใช้คริปโตชำระแทนเงินได้นี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ ฉะนั้นเนี่ยก็ดูกันไปนะ วันนี้ผมเองก็ท่านอาจจะรำคาญเสียงนะซูดน้ำมูกผมนะก็ต้องขออภัยด้วยรู้สึก PM เยอะเหลือเกินนะ อีกประเด็นหนึ่งฮะก็CEO ของ Coinbase เนี่ยก็พูดถึงเรื่องกฎตรงนี้จะถูกปลดล็อกแน่นอนนะฮะไม่ต้องห่วงนะคุณไม่ต้องกังวลอะไรมาก อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ มีปัญหาอยู่พอสมควรคือต้องบอกเลยนะฮะว่าคนอเมริกันเนี่ยที่เขาไม่ซื้อหรือซื้อ Ethereum น้อยเนี่ยคือบางคนเขาเห็นอย่างนี้คือบูทาลิกเนี่ยอ้างสิทธิ์นะในอำนาจการตัดสินใจเพียงผู้เดียวสำหรับการเปลี่ยนแปลงผู้นำนะของEthereum Lab นะจนกว่าจะนำโครงสร้างนี้กำกับดูแลใหม่ คนก็เลยมองถึงว่าเหรียญเนี่ยมันมีเจ้าของมันไม่ decentralized จริงๆเหมือนบิตคอยน์นะคนมันก็เลยไม่ลงทุนไงเนี่ยคือสาเหตุตัวหนึ่งนะฮะที่ว่า Ethereum ทำไมราคามันไม่ตามบิตคอยน์ไปในเมื่อได้ ETF เหมือนกัน แต่ลองดูนะฮะว่าถ้าเกิด Solana กับ XRP ได้เนี่ย ถ้าเกิดนะฮะราคามันพุ่งพรวดนำโด่งเนี่ยแสดงว่าคนอเมริกันเนี่ยนะสนับสนุนเหรียญของอเมริกันเองนะฉะนั้นเหรียญที่ไม่ได้เกิดหรือสัญชาติอเมริกันนี่ก็อาจจะคิดเยอะหน่อยนะ อันนี้ก็ว่ากันไปเรื่อง คำสั่งฝ่ายบริหารนะ ส่วนไมเคิลเซลเลอร์ฮะเขาก็บอกว่าทรัมป์เนี่ยลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารผ่อนคลายธนาคารนะ สามารถนะเป็นเจ้าของสินทรัพย์ดิจิตอลสิ่งนี้จะทำให้นะเม็ดเงินไหลเข้ามา ประเด็นปัญหาสำคัญก็อย่างที่บอกฮะว่าบางทีเนี่ย เขาอาจจะเซ็นแล้วก็ได้นะหรือตัว SEC เองไปยกเลิกเองก็ได้นะก็ต้องดูว่าทำเรื่องแบบไหนนะอาจจะเซ็นแล้วก็ได้แต่ยังไม่ประกาศก็ได้คำสั่งก็เยอะนะฮะอ่ะดูกันไปนะฮะ นี่ก็เป็นรายชื่อนะฮะที่มีการขอ ETF ค่อนข้างนะฮะ กาวอยู่พอสมควรนะเพราะว่ามีเหรียญมีมหลงเข้าไปเนี่ยทั้งหมดนะ3เหรียญด้วยกันนะอันนี้ก็เป็นการพูดคุยนะฮะกับกรรมการนะ SEC ที่จะดูแลเรื่องกฎระเบียบนะ นี่ดูกันไปนะฮะ อันนี้ตัว DOGE นะก็ที่นะฮะกระทรวงประสิทธิภาพของรัฐบาลหรือ DOGE นะฮะก็ขึ้นรูปหมา เป็นเหรียญสกุลเงิน DOGE นะฮะชัดเจนมากนะโคตรกาวเลยนะฮะส่วน Fox News เองนะก็เอารูปเหรียญทรัมป์เนี่ยขึ้นโปรโมทนะ เนี่ยผมบอกเลยนะหลายคนก็ถามว่าไอ้แล้วเหรียญทรัมป์เนี่ยมันจะขึ้นไปเท่าไหร่ คือต้องบอกงี้ว่ามันเป็นเหรียญที่ทรัมป์นะเปิดตัวเอง และอีกอย่างเป็นเหรียญประธานาธิบดี คือเหรียญภรรยานี่ก็ไม่ดังเท่าเหรียญทรัมป์นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย แล้วมันจะไปเท่าไหร่นะผมก็เลยเอาไอ้ตัวทรัมป์เนี่ยไปเปรียบเทียบกับ DOGE นะสำหรับคนที่ซื้อไว้นะ แต่ถ้าเกิดยังไม่เข้าเนี่ยคุณต้องอย่างที่บอกฮะ ตอนนี้ถ้าเกิดมันขอ ETF เนี่ยมันก็อาจจะขึ้นนะจะขึ้นเท่าไหร่ไม่รู้แต่พอเปรียบเทียบกับ DOGE แล้วเนี่ยนะมันจะเท่าไหร่เดี๋ยวดูกันนะอันนี้ก็ CEO ของ Ripple นะกับ รองประธาน รองประธานาธิบดีซึ่งจะเป็นประธานนะฮะวุฒิสภา อันนี้ก็ CEO ของ Coinbase นะพูดถึง ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยรู้สึกนะตื่นเต้นนะฮะกับการใช้ Bitcoin นะเป็นเงินทุนสำรองคือทำแน่ฮะแต่ต้องรอนะให้ ที่ปรึกษาเนี่ยเขาพิจารณาก่อนแล้วตอนนี้เองเนี่ยนะคนที่ทำงานกับทรัมป์เองเนี่ยต้องส่งรายชื่อไปให้วุฒิสภารับรอง หลังจากนั้นแล้วเขาถึงจะทำงานได้จริงนะก็ใจเย็นๆหน่อยแล้วกันนะ อันนี้อีริกทรัมป์นะ คือถ้าเกิดเราไปดูนะฮะ กลุ่มลูกของทรัมป์เนี่ยจะแบ่งเป็น2ซีกนะซีกที่เป็นคุณอีริกเนี่ยก็จะไปทาง Bitcoin Ethereum ถ้ามาทางบาดอนนะฮะทรัมป์เนี่ยก็จะมาทางโซลาน่ารวมถึงภรรยาเขาด้วยคืออย่างนี้ที่จับทางได้เพราะอะไร เพราะว่าพอมันมีเหรียญทรัมป์เสร็จมันมีเหรียญภรรยาต่อ มันแสดงว่า โซลาน่าเนี่ยเป็น chain ที่ฝั่งทางบารอนเนี่ยเลือก นะผมก็เชื่อว่าภรรยาเขาเนี่ยคนที่เป็นลูกไม้ลูกมือก็คือลูกชายคนเล็กนั่นแหละนะแล้วลูกชายคนเล็กเนี่ยเป็น gen ใหม่นะเวลาเขาเอียงเขาจะเอียงมาทางโซลาน่านะผมสังเกตดูนะแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่คิดเยอะนะ คิดถึงเรื่องความเคยเล่นหุ้นมาก็จะไปทาง Ethereum นะแต่ต้องเข้าใจด้วยว่าบางทีเนี่ยคนอเมริกันก็ต้อง American first ใช่ไหมเพราะว่าเป็นนโยบายหลักของเขาฉะนั้นก็ต้องดูไปว่ายังไงนะ จะสนับสนุนซีกไหนนะอันนี้ก็เป็นวุฒิสภานะลูมิสนะ ก็บอกว่าตื่นเต้นนะรอคอยนะกับประธาน SEC นะรอรักษาการนะจะสร้างความชัดเจนให้กับอุตสาหกรรมนี้ก็ต้องรอดูกันไป อีกอันนึงฮะ stable coin นะฮะของ USDT ต้องเข้าใจเลยว่าตอนนี้เองเนี่ยผมมองนะเหมือนทาง Coinbase เนี่ยจะสนับสนุน USDC ซึ่ง stable coin ที่ปรากฏว่าทำรับบริจาคเนี่ยไม่มี USDC เลยมีแต่ USD ไม่มี USDT เลยมีอยู่แต่ USDC ฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมก็เลยมองนะว่า USDT เองเนี่ยคงจะต้องถูก move ออกจากสหรัฐอเมริกา และอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนเพราะดู Coinbase สิแล้วคุณดูนะ Coinbase เนี่ยนะฮะ ไปสนับสนุน Solana ไปสนับสนุน USDC แสดงว่าเขาก็รู้ว่าทรัมป์เนี่ยนะฮะ American First นะฉะนั้นเราก็ดูไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นการเปิดตัวกระเป๋าตังค์นะต้องรอได้รับการอนุมัติก่อนฮะ อันนี้ก็เป็นจำนวนนะเป็นประเด็นอันนี้พูดถึงประธานาธิบดีทรัมป์นะฮะจะลงทุนใน AI นะก็มีการจับมือกับ OpenAI นะ SoftBank นะว่ากันไปแล้วดูกันไปอันนี้ก็ถือว่าคือทรัมป์เนี่ยเวลาจะทำอะไรเขาจะทำภาพใหญ่ ส่วนเรื่องยิบย่อยเนี่ยนะฮะก็ต้องให้นะหน่วยงานเล็กๆเนี่ยกลับไปทำนะ นี่ก็เป็นการโปรโมท Coinbase นะมีให้บริการทรัมป์นะมีให้บริการบน Coinbase แล้วส่วนราคาทรัมป์จะไปเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะประเด็นนี้คนก็สงสัย เดี๋ยวนะฮะอันนี้เป็นภาพการเปิดตัวนะ ช่วงที่ทรัมป์นะฮะ ให้สัมภาษณ์ในราคาตกใช่ไหมฮะแล้วอยู่ดีๆก็ดีดกลับขึ้นมาเพราะว่ามีการ retweet นะฮะเนี่ยมีการ retweet นะ retweet ไอ้ตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ อย่างที่บอกฮะ การกระทำกับคำพูดนี่มันจะสวนทางกันนิดนึงนะเพราะว่าต้องคือคุณไปพูดไม่ได้หรอกตอนเป็นประธานาธิบดีว่าเอ้ยนะซื้อเลยซื้อเลยอย่างเงี้ยโดนยื่นถอดถอนแน่นอนนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ต้องพูดว่าผมก็ยังไม่ได้ดูนะ มันโตเท่าไหร่ล่ะนะคือต้องพูดเรียบๆอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นสไตล์นักการเมืองเพราะว่าเขามีประสบการณ์จากครั้งที่แล้วนะถ้าเกิดคุณไปโฉงชางมะเทิงขึ้นมาเนี่ยนะคุณก็โดน พวกเดโมแครตยื่นถอดถอนน่ะมันจะยุ่งมากเลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าการมาของทรัมป์รอบนี้เนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวมากนะแล้วมาดูนะถ้าเกิดเอาทรัมป์เนี่ยไปเปรียบเทียบกับ Doge ถ้าเกิด market เท่ากันนะ ให้เอางี้ก่อน อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างเหรียญใดเหรียญหนึ่งนะคือจริงๆเนี่ยมันเป็นคลิป Luna Sea นะแต่ว่ามันก็สอดแทรกคลิปอื่นเข้าไปด้วยนะก็ต้องเข้าใจหน่อยนะ Luna Sea ก็ไม่ได้มีข่าวทุกวัน ต้องบอกเลยว่า ดูนะฮะทรัมป์เนี่ยมันเป็นเหรียญประธานาธิบดีถูกไหม แล้วตัวทรัมป์เองเนี่ย retweet เองส่วน Doge เนี่ยคนที่เป็น back คือใครเอาคุณเอาง่ายๆเลย2เหรียญนี้ใครมี back เอาแค่ back นะทรัมป์ นะฮะเหรียญทรัมป์นะมีทรัมป์เป็น back อาจจะเป็นภรรยาเป็น back หรือ Barron เป็น back ก็ไม่รู้แหละแต่มันออกมาในหน้าตาของทรัมป์นะ Doge นะมีอีลอนเป็น back อีลอนก็ถือว่าเป็นมหาเศรษฐีนะที่ชอบกาวอยู่พอสมควรนะประเด็นปัญหาสำคัญที่ผมคิดคือคุณจะเอาใครเป็น back คุณจะเอาประธานาธิบดีเป็น back หรือคุณจะเอา Doge เป็น back โอเคXRP เนี่ยนะรีพับลิกันเป็น back นะ คือทุกเหรียญมี back หมดอะ มี back หมดอะแล้วเขายอมรับชัดเจนเขาก็ยอมรับเองนะว่าเขาเป็นคนเปิดตัวใช่ไหมล่ะฮะปัญหาก็คือต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดเอา market มาเทียบกันนะเอา market มาเทียบกันนะดีไม่ดีทำนี่อาจจะมาชิงบัลลังก์ คือเป็นม้ามืดอะอยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมานะฮะ ตัวเหรียญทรัมป์เนี่ยนะฮะตอนนี้ราคา42ดอลลาร์ นะเปิดตัวเนี่ยถ้าจำไม่ผิดคือ1ดอลลาร์เปิดตัวราคาถูกมากเลยนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะพอเทียบ Market กันแล้วนะโดยใช้ Market Off นะฮะราคาถ้าเกิดเป็นจุดสูงสุดของ Doge เลยนะเอาไอ้ช่วง FOMO เมื่อปี 2022อะนะฮะจะอยู่ที่443ดอลลาร์โอ้โหโคตรกาวเลยนะ443ดอลลาร์ อันนี้คือ Market กระทิงที่แล้วนะถ้าเกิดไอตัวทรัมป์เนี่ยมันสามารถมาชิง Market ได้นะ แต่ถ้าเกิดมาเทียบ Market ปัจจุบัน ไม่ต้องเอาไอ all time high อะนะฮะเอา Market ปัจจุบันเลยนะ จะอยู่ที่ประมาณ269ดอลลาร์เอาละคุณจะออกกันตอนไหนก็ตามสมควรแล้วกันนะอันนี้คือ Market นะก็ไม่รู้ว่า ทรัมป์หรือ Doge นะหรืออาจจะ2ตัวเลยก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่าถ้าเอาเทียบกันแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้อันนี้ใช้โปรแกรมของ Market นะฮะ off.com นะฮะ ดูกันไปนะ ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะยังไงคุณดูนะฮะ ตัว Coinbase เองใช่ไหมฮะบอกว่าเป็นที่ชัดเจนว่าเราจำเป็นต้องยกระดับเกมบน Solana นะ คุณคิดว่าเขาสนับสนุนอะไรน่าสนใจไหมน่าสนใจไหม แปลว่านะต้อง American only ต้องเป็นเหรียญ American only เท่านั้นนะแต่สิ่งที่เราอยากได้ยินกันตอนนี้เลยคือการยุติคดีอยู่ทั้งหมด2คดีด้วยกันนะคดีของ Terraform Lab นะฮะคดีของ Do นะแล้วก็คดีของ XRP คือไอตัว ETF เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่า240วันนับแต่ยื่น นะก็ต้องไปนับดูนะว่าไอตัว XRP แต่ละอันเนี่ยนะ มันยื่นมาครบ240วันไหม แต่ที่แน่ๆเนี่ยตัวทรัมป์เองไอตัวเหรียญทรัมป์เอง BONK เองนะฮะ Doge เองเนี่ยอาจจะได้รับอนุมัติก่อน นะ75วันก็น่าจะต้นเดือนเมษา ฉะนั้นแล้วก็ดูกันไปนะฮะ หรืออาจจะอนุมัติเลยก็ได้ข้ามเลยนะข้าม step เลยนะ ก็ดูกันไปนะฮะอย่าไปไว้ใจอะไรมันมากบางทีเนี่ย ข้อกฎหมายมัน อะไรนะมันก็อาจจะยกเว้นได้นะฮะฉะนั้นแล้วก็รอดูเพราะว่าตอนนี้คือเดิมเนี่ยที่มันค้างตึกไม่อนุมัติเนี่ยนะกรรมการ5คนเนี่ย3คนมันต่อต้านไงมีแค่2คนเนี่ยเห็นด้วยคือโหวตกี่ครั้งมันก็แพ้นะเหตุที่บิตคอยน์มันได้เนี่ยนะ ถ้าไม่มี BlackRock เนี่ยนะโอกาสได้เนี่ยก็ยาก เผอิญว่า BlackRock เนี่ยนะฮะเขาถือว่าเป็นทุนใหญ่แล้วเป็นมหาเป็นเอาแง่เป็นนักธุรกิจมีอำนาจ แต่พักหลังๆมาตั้งแต่ทรัมป์เนี่ยออกมานี่ข่าว BlackRock เบาไปเลยนะ เงียบๆไปเลยนะฮะ รู้สึกจะเงียบๆนะรู้สึกว่าทรัมป์ที่จะแสดงอภินิหารเยอะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูไปอะนะฮะ ว่ายังไงนะผมก็เลยมองไงว่าการได้ ETF ของ Bitcoin นะฮะไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะ มีอิทธิพลของ BlackRock เนี่ยหนุนด้วยนะ ส่วน Ethereum เนี่ยก็ถือว่าเป็นเหรียญรองลงมาแต่โตไม่เท่านะแปลว่าความสนใจของนักลงทุนเนี่ยเอียงไปบิตคอยน์มากกว่า เพราะตอนนี้เนี่ยนะฮะตลาดมันมี choice ให้เลือกแค่2 choice นึกออกไหมฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ย choice ที่มันให้เลือกนี่มันเพิ่ม คุณคิดว่าเขาจะเลือกอันไหนเอาสมมตินะ ผมมีกองทุนเนี่ยนะฮะ Bitcoin Ethereum Solana XRP เนี่ยนะแล้วคุณไปดูเทียบกันเนี่ยนะฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจบตลาดกระทิงนี้เนี่ยเหรียญไหนจะโตกว่ากัน แต่ที่แน่ๆเนี่ยทุกท่านเนี่ยถือเหรียญพวกนี้เนี่ยอยู่ในมืออยู่แล้วคือ Solana เนี่ยเอาไม่มีอ่ะส่วนใหญ่ก็ XRP ใช่ไหม XRP Doge นะฮะ BONK ใช่ไหมทรัมป์บางคนก็อาจจะมีฉะนั้นไอ้สี่เหรียญมีมเนี้ยนะฮะต้องดูวัดดวงกันแต่ไม่แน่ฮะหลังจากนี้อาจจะมีชิบะ ETF ก็ได้ นะเพราะว่า คนที่ซื้อชิบะก็เยอะนะก็ดูกันไปนะฮะว่ามันจะมีถ้าเกิดทรัมป์ผ่านนะผมว่าการยื่นเหรียญทรัมป์ นะ เข้าไป เอา ETF เนี่ยมันเป็นกำลังจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเหรียญผู้บริหารคุณนะ คุณจะปฏิเสธเลย มันก็เหมือนคล้ายๆว่าเฮ้ยคุณกล้าปฏิเสธETF ทรัมป์ใช่ไหมดีไม่ดี ETF ทรัมป์เนี่ยอาจจะฝ่าทุกด่านนะฮะด่านเพราะว่าอะไรฮะเอ้ยเหรียญ อะไรนะเขาเรียกว่าผู้บังคับบัญชาคุณเนี่ยเป็นคนเปิดตัวเองคุณจะกล้าฟันไหมล่ะคุณจะกล้าที่จะตีหัวไม่ผ่านไหมถ้าคุณกล้าคุณก็ลองดูอะไรอย่างนี้เปล่านะกำลังจะสื่อแบบนี้เพราะว่าแกก็ให้สัมภาษณ์ชัดเจนนะว่าแกเป็นคนเปิดตัวเอง นะฮะแต่แกไม่รู้ว่าเท่าไหร่แกก็เรียบๆเคียงๆไปอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เป็นช่องให้เดโมแครตเนี่ยนะฮะยื่นถอดถอนแกนะ นะแกก็พูดเรียบๆเคียงๆไปก็ต้องไปอย่างที่บอกว่าทรัมป์เนี่ยเขาก็ต้องคิดนะฮะเผื่อทางหนีทีไล่เขาไว้ด้วยเพราะเขามีประสบการณ์โดนฟ้องครั้งที่แล้วเขาจะ คือต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าการเป็นประธานาธิบดีของทรัมป์เป็นครั้งสุดท้าย ฉะนั้นการที่แกจะกลับมาอภัยโทษตัวเองอีกรอบเนี่ยมันไม่มีแล้วถูกไหมฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าเกิดแกจะอภัยโทษแกต้องอภัยโทษการกระทำในอดีตของแกทั้งหมดเลยที่ผิดหรือไม่ผิด ฉะนั้นแกต้องทิ้งทวนฉะนั้นการกระทำอะไรก็ช่างเนี่ยนะฮะจะไปเปิดช่องให้เดโมแครตเนี่ยมาเล่นไม่ได้ฉะนั้นเราจะเห็นการพูดแต่ละครั้งของแกเนี่ย แกจะทำในสิ่งที่เป็นไปตามนโยบาย แต่เพราะมันมีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งนะฮะเป็นด็อกเตอร์เนี่ยแกก็วิเคราะห์บอกว่าการที่ทรัมป์ออกคำสั่งฝ่ายบริหารออกมาเนี่ยนะฮะคือเป็นการออกคำสั่งตามนโยบายที่หาเสียงไว้แล้วประชาชนเนี่ยเลือกเขามา พอประชาชนเลือกเขามาการที่เขาทำเนี่ยคือเขาทำตามที่หาเสียง ให้นะฮะคุณเอาเรื่องพวกนี้เนี่ยนะฮะไปฟ้องศาลเนี่ยทรัมป์ก็จะแก้ต่างว่ามันเป็นนโยบายที่เขาหาเสียงเอาไว้แปลว่าประชาชนเนี่ยส่วนมากต้องการให้เป็นอย่างนี้ฉะนั้นเนี่ยการกระทำของเขาเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำในนามของประชาชนส่วนใหญ่ เราอาจจะไม่ถูกใจใช่ไหมฮะแต่ปัญหาก็คือว่า ศาลสูงเขาก็ต้องยกอ่ะเพราะอะไรเพราะว่า เขาไปหาเสียงไว้กันจริงๆแล้วเขาก็ทำอย่างนั้นจริงๆฉะนั้นเนี่ย ไอ้ที่ จะฟ้องกันอะไรกันที่ว่าทำมายุบหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้เนี่ยเขาบอกไว้ตั้งแต่หาเสียงอยู่แล้วแล้วประชาชนเลือกเข้ามาใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมาบอกว่าเฮ้ยทำเนี่ยทำโดยพลการไม่ได้เพราะมันเป็นนโยบายที่เขาหาเสียงไว้อันนี้มันมีคลิปของอาจารย์ท่านนี้อยู่เดี๋ยวผมเอาลงให้ใน Open Chat นะฮะคุณก็ลองไปฟังดูแล้วกันอันนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตประจำวันนี้ก็ขออภัยนะฮะเสียงอาจจะอู้อี้นิดนึงก็ ยัง จมูกยังตันอยู่นะฮะก็ต้องทนฟังกันไปนิดนึงนะฮะก็ขออภัยด้วยสวัสดีครับ